เสียแล้วอะ พร้อมแล้วพี่น้อง ต้นนี้ยังวะ วันนี้ปลูกสองต้นนี้พอ ต้นนี้วะ จำไม่ได้พี่น้อง ตอนซื้อนี่จำได้อยู่ อันนี้มัน ต้น อะโวคาโดนะนี่